สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยปิยะสมากิระสัทธานนท์นะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องของคุณแม่ คุณแม่ของปิยสมาเนี่ยเป็นวันละ สิบสอง โรคนะคะ ไม่ได้เป็นวันละโรคนะคะ เป็นวันละ สิบสอง โรค แล้วแม่ก็ดีขึ้นด้วยโปรตีนของปุ้ย เออ ซึ่งโปรตีนของปุ้ยเนี่ย นะคะ แม่ปุ้ยทานแค่โปรตีนอย่างเดียวนะ ไม่ได้ทานเยอะครบจบทุกเซตนะคะ ทานแค่โปรตีนเบสตัวเดียว แค่นั้นเอง เป็นอะไรที่ดีงามมากๆ เพราะว่าอะไร อ่ะทีนี้ปุ้ยจะมาปุ้ยจะมาบอกว่าโปรตีน เอ้ยไม่ใช่จะมาบอกว่าแม่ปุ้ยมีโรคอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง โรคประสาท สอง โรคนอนกรน สาม โรคริดสีดวงทวารหนัก สี่ โรคกรดไหลย้อน ห้า โรคกระดูกทับเส้น หก ติ่งหูดขึ้นตรงนี้นะคะ เจ็ด รูมาตอยด์ แปด โรคซึมเศร้า เก้า ไม่มีฮอร์โมนทางเพศ เพราะว่าตัดปีกมดลูกไปสองข้างเลยนะคะ ไม่มีน้ำหล่อลื่น ไม่มีประจำเดือน ไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ ปลายประสาทชา สิบเอ็ด กล้ามเนื้ออ่อนแรง สิบสอง บ้านหมุน สิบสาม เบาหวาน สิบสี่ ความดัน เออ เป็น สิบสี่ นะ เป็นวันละ สิบสี่ โรคนะ ไม่ใช่วันละ สิบสอง โรคนะคะ เป็นวันละ สิบสี่ โรค เนี่ยแม่ปุ้ย แต่ตอนนี้แม่แบบดีขึ้นมากๆ ดีขึ้น ตอนนี้ที่ยังเป็นอยู่ก็คือ อ่า โรคประสาทยังไม่หายขาดนะ แต่ดีขึ้นยังไง ดีขึ้นด้วยการที่ไม่นั่งเหม่อ ไม่นั่งเหม่อแล้ว แล้วก็นอนหลับดีขึ้น ไม่ ไม่ ไม่อยากกรี๊ดน่ะทุกคน แม่ปุ้ยนะ ใจ คือใจเย็นขึ้น คนที่เป็นโรคประสาทเนี่ย เขาจะหงุดหงิดโดยไม่รู้ตัว เขาอยากจะฆ่าคนโดยไม่รู้ตัวนะคะ แล้วก็ที่เหลือตอนนี้ก็คือ อ่า เบาหวาน เบาหวานเนี่ย จาก สองร้อย กว่าเหลือ ค่าเลือดเนี่ยเหลือร้อยกว่าบาทนะคะ ไอ้ร้อยกว่าบาท <laughs> เหลือร้อยร้อยกว่ากว่า แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นที่ปกตินะคะ แต่เหลือร้อยร้อย แต่ยังไม่ถึงขั้นปกตินะคะ ถือว่าดีอ่ะ ถือว่าดีเพราะว่านะคะ โปรตีนของปุ้ยเนี่ยไปช่วยในเรื่องของนะคะ ระบบ ระบบเลือดให้ดีขึ้นยังไง เพราะว่า อ่า เพราะว่าโปรตีนเนี่ยเขาจะไปควบคุมในเรื่องของการหิวจุกจิก หิวหวาน ถ้าเราคุมระดับ เราเป็นเบาหวานแล้วเราคุมระดับขนมจุกจิกลง คุมระดับความหวานได้เนี่ย ก็จะทำให้ ก็จะทำให้นะคะ น้ำตาลในเลือดเนี่ยเบาบางลง เมื่อเบาบางลงค่าเลือดก็จะปกติ เออ แล้วความดันอะแม่ปุ้ยเคยเป็นความดันสูง เป็นความดันสูงก็ได้โปรตีนพืชปุ้ยไปช่วย ก็ทำให้แข็งแรงดีขึ้น ตอนนี้ความดันปกติมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ความดันของแม่ปุ้ยปกติมากๆเลย เออ ไม่ต้องกินยาความดันแล้ว ตอนนี้ ตอนนี้กินแค่ยาเบาหวาน ทีนี้ถ้าเป็นยา เป็นเบาหวานแล้วทานโปรตีนพืชของปุ้ยได้ไหม ทานได้ค่ะ เพราะแม่ปุ้ยทานอยู่นะคะ ทุกคน เพราะแม่ปุ้ยทานอยู่ อันนี้ปุ้ยผสมแบบทุกอย่างเลยนะ กาแฟนะคะ ข้าวก่ำแล้วก็คอลลาเจนเอนไซม์นะคะ กินทีเดียวรวดหนึบๆเลยนะจ๊ะ ทุกคนขา คนที่เป็นโรคกระดูกทับเส้นอาจจะทรมานมากๆ จะปวดหลัง แม่ปุ้ยนี่ยืนไม่ได้เลยนะ เดินได้เนี่ยจากห้องเนี้ยไปถึงหน้าบ้านนะ แม่จะปวดหลังมาก เพราะว่าเกิดจากกระดูกทับเส้น เกิดจากอะไรไม่รู้ว่าน่าจะ น่าจะทำงานหนักหรือปะ ยกของหนักไหม อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจ แล้วก็เรื่องนอนกรนอีก แม่ปุ้ยนะคะ นอนกรนตั้งแต่ คือต้องกินยาจิตสดใสอะ ยา ยาโรคประสาทอะ ยาจิตเวชอะค่ะ พอหัวถึงหมอนปุ๊บนอน นอน พอนอนใช่ไหม แม่ต้องกินยาให้หลับสนิท พอนอนแล้วก็กรนเลย ทุกคน กรนจนเช้าอะ กรนจนตื่นอะ หกโมงอะ แล้วนอนข้างแม่ต้องแบบต้องคอยเรียกอะ ต้องคอยปลุก ต้องคอยให้แม่นอนตะแคงเพื่อที่จะไม่ให้นอนกรน แต่พอได้โปรตีนปุ้ยไปนะ ตอนนี้แบบจะนอนท่าไหนก็ได้ ตีลังกาก็ได้ อะไรก็ได้นะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ อ่า เรื่องริดสีดวงทวารหนัก แม่นะคะ ปกติอะแม่ปุ้ยเป็นคนไม่ค่อยกิน กิน จะพูดอะไร ไม่ค่อยกิน ไม่ค่อย ไม่ค่อยกินผัก ไม่ค่อยกินผลไม้ คือคนแก่เขาก็กินอาหารธรรมดาบ้านๆ ทิ้งท้องอืด ท้องอืดไงทุกคน มันไม่ย่อย มันก็ถ่ายยากใช่ไหม พอมันถ่ายยากปุ๊บก็เป็นลิซี่ พอเป็นลิซี่ก็ทรมาน เลือดออก กลัวแตก แม่บอกถ้าลิซี่ดวงแตกมันจะ มันจะตายใช่ไหม เขาก็กลัวแตกอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาก็หายามาทา หายามากิน ไม่หายจ้ะ เจอโปรตีนปุ้ยไปสี่เดือนตอนนี้นะ ไม่ปวดลิซี่ดวงแล้ว แล้วก็เขาบอกว่าเวลา เวลาถ่ายออกมาเลือดก็ไม่ออกแล้วนะคะ เลือดไม่ออก แล้วก็แม่มีความรู้สึกว่ามันไม่ปวด อืม ดีมาก ดีดีทุกคน ดีอ่ะ คือแบบดีอ่ะ <laughs> ดีแบบเลิศน่ะ กี่โมงแล้ว โอ้ แปดโมงกว่าแล้ว ปุ้ยต้องไปอยู่เวร ทุกคนคะ ใครที่เป็นติ่งเนื้อตรงเนี้ย แม่ปุ้ยเป็นติ่งเนื้อตรงนี้เยอะมาก แล้วแม่ชอบ แม่เขารำคาญใช่ไหม เขาชอบเอากรรไกรตัดเล็บไปตัดแล้วก็เลือดออก ทุกคน ทีนี้ปุ้ยก็มาเจอคำถามจากนายแพทย์เปี่ยมโชคว่า เออ เวลากินโปรตีนไปมากๆ แล้วตรงเนี้ยมันจะหด มันจะหายอะไรอย่างเงี้ย ปุ้ยก็เลยโทรไปถามแม่ แม่ ติ่ง ติ่งตรงเนี้ยหดไหม แม่บอก เออว่ะ ถ้าหนูไม่โทรไปถามอ่ะ แม่ก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันหด มันหดจริงๆทุกคน มันหดเพราะว่าอะไร เพราะว่าติ่งเนื้อตรงเนี้ยเป็นไวรัสตระกูลหูด เป็นไวรัสตระกูลหูดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าเราได้โปรตีนที่เข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเนี่ย ตรงเนี้ยเขาจะหาย เขาจะหายไป เออ เห็นไหม เห็นความมหัศจรรย์ไหมคะทุกคนคะ ความมหัศจรรย์พันลึกของนะคะ โปรตีนพืชของแม่ปุ้ย อ่ะ ทีนี้ อ่ะ มา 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 เดี๋ยวปุ้ยจดไว้เยอะมากๆ ทุกคนค่ะ กรดอะมิโนที่ร่างกายต้องการนะคะ ทุกคนจริงๆนะ จำเป็นมากๆ สังเกตไหมคะ ถ้าเราได้รับอากาศ ได้รับอาหารที่ไม่เพียงพอในแต่ละวันอะ เราจะเพลีย เราจะเหนื่อย ใช่ปะ เออ ปุ้ยมองไม่เห็นเลยอะ มองไม่เห็นเลยว่า ว่ามีใครไอ้นี่มั่ง ทุกคนค่ะ มองไม่เห็นเลย เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว สวัสดีค่ะ ปุ้ยมองไม่เห็นนะว่าใครดูปุ้ยบ้างนะคะ จริงๆนะทุกคนค่ะ สังเกตไหมเวลาเรานอนดึก นอนน้อยเราจะเพลีย นอนดึกนอนน้อยเราจะเพลียมากๆเนาะ หรือบางวันอะทำงานแบบ เฮ้ย ฉัน ฉันทำไมวันนี้ฉันไม่มีความสดชื่นเลย ฉันอยากนอนจมไปกับ เอ่อ ที่นอนจังเลยนะ แล้วปุ้ยอะเป็นมากๆเลยนะคะ ในเมื่อก่อนอะคือนอนดึกตื่นเช้าเนี่ยมีความแบบเอออยากมากเลย อยากจมไปกับที่นอนมากเลย แต่เราก็ทำไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราอยู่กับลูกเล็กลูกน้อย เดี๋ยวก็เรียกแม่แม่แม่อะไรเงี้ย ไม่ เราไม่สามารถนอนจมไปกับที่นอนได้ แต่ตอนนี้นะเรียกมาเลยจ้ะ เรียกมาเลยจ้ะ ปิยสมามีแรงสู้ตาย เพราะว่าอะไร เพราะว่าปุ้ยมีโปรตีนที่ดีนะคะ เข้าไปบำรุงร่างกายให้มีความแข็งแรงขึ้น ทุกคนค่ะร่างกายเราอะ ร่างกายเราอะจะมีความเสื่อมสภาพไปตาม อ่า ตามอะไรตามวัยใช่ไหม แล้วเราอะใช้เยอะมามากนะตั้งแต่วัยรุ่น คือวัยรุ่นเนี่ย วัยรุ่นเนี่ยใช้ร่างกายเยอะยังไง เราจะนอนดึก เราจะอยู่กับเพื่อน เราจะเฮฮาปาจิงโกะ สมัยก่อนใช่ไหม เออ ปุ้ยกับ ปุ้ยกับเพื่อนเนี่ยก็ไปเที่ยวเกาะตึงเกาะเต่าไปเที่ยวอะไรกันเงี้ย ตอนปีหนึ่งเนาะ โอ๊ย นั่งรถเฟิงรถไฟอะไรเงี้ย มันก็นอนน้อย มันก็ทรมานร่างกายจริงไหมคะ ไปกินอะไร กินหมูย่างกระทะ เออ เป็นปาร์ติ้งปาร์ตี้อะไรกันอย่างเงี้ยใช่ไหมทุกคน สมัยวัยรุ่นใช้ร่างกายเยอะมาก แล้วพอ พอ พออายุเยอะขึ้นมาทำยังไงคะ โอ้โห ต้องหาเครื่องบำรุงแบบสุดฤทธิ์สุดเดชนะ หาเครื่องบำรุงแบบสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะ อ่าทีนี้ ทำไมต้องนะคะเป็นโปรตีนพืชทุกคนค่ะถ้าเราไปกินนมนมถามว่ามีแคลเซียมไหมมีแคลเซียมมีน้ำตาลไหมมีค่ะถึงแม้จะพูดว่าเป็นนมจืดนมน้ำตาลน้อยน้ำตาลหวานหวานน้อยก็มีน้ำตาลนะคะ นะคะทุกคนจะมาแล้วทีนี้จะพูดว่าเออแล้วใช้น้ำผึ้งแทนได้ไหมแทนความหวานน้ำตาลได้ไหม หวานเหมือนกันค่ะคำว่าหวานก็คือหวานค่ะ <laughs> มันก็จะมีผลต่อร่างกายในเรื่องอะไรเรื่องกระดูกผุก็มีเรื่องนะคะไขมันส่วนเกินก็มา ภูมิแพ้ก็มาอันนี้นะคะทุกคนค่ะมันเป็นอันที่สะสมในร่างกายในแต่ละวันนะ ทีนี้ทุกคนถ้าเราจะเปรียบเทียบว่าโปรตีนพืชกับโปรตีนสัตว์ล่ะคะทานได้ไหมโปรตีนพืชอยู่ในอะไรบ้างก็อยู่ในถั่วสี่ชนิดนี่เนาะอ่าโปรตีนสัตว์ล่ะคะโปรตีนสัตว์อยู่ในอะไรบ้างอยู่ในปลา อกไก่บางคนก็พูดแค่ไก่กับไข่แล้วก็ปลาแต่ทีนี้มันมีเชิงลึกเข้าไปอีกเนาะนะคะทีนี้กินไก่ยังไงก็ต้องกินแต่อกไก่ต้ม แล้วก็ปั่นถ้าอยากมีกล้ามเนื้ออยากมีร่องสิบเอ็ดทีนี้เราจะกินแบบนี้ทุกวันได้ไหมเบื่อตายเลยแล้วยิ่งปุ้ยนะปุ้ยเป็นคนที่ไม่กินไก่ ไม่กินเป็ดหมูกินบ้างแต่มันมีความรู้สึกว่าไม่อร่อยกุ้งปลาหมึกกินบ้างแต่มันแค่มีความรู้สึกว่ามันไม่อร่อยแต่ก็กินแต่ถ้าเป็ดกับไก่เนี่ยถามว่ากินได้ไหมกินแต่เลือกที่จะไม่กินถ้าสมมติว่ามีข้าวมันไก่ สมมติว่าไม่มีร้านใดในโลกเลยมีข้าวมันไก่เหลืออยู่ร้านเดียวบนโลกใบนี้ ก็ไปกินข้าวกับน้ำจิ้ม ไก่ไม่กินไก่ให้คนอื่นกินคือไม่มีความรู้สึกว่ามันไม่อร่อยเองนะคะ <laughs> แต่จริงๆก็อร่อยแหละลูกปุ้ยชอบกินมากเลยข้าวมันไก่นะคะแล้วทีนี้ปลาทุกคนค่ะปลาแซลมอนมีไขมันเยอะอ่า ปลาช่อนมีไขมันเยอะแต่เป็นโปรตีนไหมเป็นโปรตีนค่ะแต่มันมีแฝงด้วยไขมันนะคะทุกคนค่ะกินให้พอดีเนาะกินให้พอดีทีนี้อยากได้กล้ามเนื้อเอาอะไรมาทำเอ่ยเอาโปรตีนพืชจากปุ้ยนี่แหละค่ะไปทำ นะคะไปทำให้มีกล้ามเนื้อมีร่องสิบเอ็ดนี่ไงยกยกซักผ้าแล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกาย โยคะเอา เนี่ยเช้านี้ก็ไม่ได้มีเวลาออกกำลังกายนะนะคะ อาศัยโยคะเอานะคะทุกคนค่ะแล้วก็โอ้ แล้วก็เนี่ยทุกคนทุกคน มีคำถามแบบเยอะมากๆคำถามเนาะ ห้าร้อยเก้าสิบแพงไหม ไม่แพงค่ะ ไม่แพงค่ะ ถามว่า ห้าร้อยเก้าสิบ แพงไหม ไม่แพงค่ะ ไม่แพงเลย เพราะว่า เพราะว่าโปรตีนโบต้าพีของเราเนี่ยใช้นวัตกรรมไฮโดรไลซิสที่เข้าไปดูดซึมได้เลย ถ้าเราทานโปรตีนสัตว์เข้าไปนะคะ รอย่อย รอย่อยปุ๊บนะคะ รออ่าระบบอ่าสารของร่างกายเข้ามาอ่าทำอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่สารอินซูลินสิ อะไรนะ กรดอะมิโน เออ กรดอะมิโนต้องมาย่อยอีก ต้องไปสร้างกล้ามเนื้ออีก นานค่ะ และถ้าวันไหนทะเลาะกับลูก ทะเลาะกับผัว ไม่สร้างนะคะ น้ำย่อยไม่มาให้เราอีก เครียดอีก อ้วนอีกนะคะ เป็นอึเต็มท้องอีก เพราะว่าอะไร อาหารไม่ย่อย เพราะเกิดจากอะไร สภาวะความเครียด เออ ทีนี้โปรตีนพืชของของปุ้ยนะ ใส่ปากเข้าไปให้คุณคุณเครียดระดับ แปดสิบ ก็ดูดซึมได้ง่ายค่ะ สวัสดีค่ะพี่พร วันนี้พี่พรว่างมาดูน้องสาวสุดสวยรวยเก่งมาก <laughs> ชมตัวเองนะคะ ปิยสมาสุดยอดมากนะคะ ปิยสุด ปิยสมาเก่งมากๆนะคะทุกคน ทีนี้อ่า แคปซูล แคปซูลของปุ้ยเนี่ยแตกต่างจากแคปซูลทั่วไปยังไง แคปซูลของ แคปซูลของปุ้ยเนี่ยทำมาจากข้าวเหนียว เจลข้าวเหนียวที่ไม่สามารถทำให้ร่างกายเราอ้วนได้ แต่แคปซูลทั่วไปส่วนมากจะทำมาจากไขมันสัตว์นะคะ เซ็กซี่เบาๆนิดนึง เออ ยังไม่ได้ส่งรูปตรงต่างหูให้พี่พรเลยนะคะ เออ และทีนี้ไขมันสัตว์เนาะ มันก็สะสมในร่างกายเราอีก มันก็ไม่โอเคนะจ๊ะทุกคนค่ะ ทีนี้ร่างกายปกติแล้วร่างกายเราอะต้องการกรดอะมิโนในในใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย ยี่สิบ กว่าชนิด แต่หนึ่งแคปซูลของปุ้ยเนี่ยมีมีให้เราไปแล้ว สิบแปด ชนิดทุกคนค่ะ สิบแปด ชนิดคุ้มมาก คือโปรตีนของปุ้ยเนี่ยกินแล้วดูดซึมได้เลย กินแล้วดูดซึมได้เลยนะจ๊ะ ลงท้องปุ๊บทำงานปั๊บนะจ๊ะทุกคนค่ะ ได้เลยค่ะพี่พรค่ะ จัดให้พี่พรค่ะ นี่ไง กินแล้วใช้พลังงานได้เลย ใช้พลังงานได้เลย ทำงานได้เลยจ้า กินปุ๊บสวยปั๊บ ช่องยังไม่สวย อืม ถ้าทุกคนค่ะ ถ้าอยากผอมเร็ว สวัสดีค่ะ พี่จ๋าสุดสวยของน้อง พี่จ๋าเอวเล็กมาก สวยรวยด้วยกันค่ะ สาธุรวยๆค่ะ ดื่มน้ำตามมากๆ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่พรขา ถ้าดื่มตามน้ำ ดื่มตามน้ำ <laughs> ดื่มตามน้ำมากๆนะ จะทำให้ร่างกาย สุขภาพร่างกายดีผิวดี <laughs> เออ สังเกตไหม ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทานโปรตีน หรืออาหารเสริมใดๆ จะมีคนพูดออกมา นักผู้เชี่ยวชาญออกมาพูดว่าดื่มน้ำ ดื่มน้ำเยอะๆแล้วผิวจะสวย ใช่ปะ ดื่มน้ำ มัน มันหลุดหมดค่ะพี่พรขา แล้วเล็บอ่ะ หนูซื้อเล็บเจลมา ซื้อเล็บเจลมา ทีนี้กาวมันหมด มันหลุดวันละแปดรอบ วันหลุด มันหลุดวันละแปดรอบเกิดจากปิยสมาพิมพ์งาน ปิยสมาพิมพ์งาน ปิยสมารีดผ้า ปิยสมาซักผ้าด้วยมือ น้ำมันก็เข้าแล้วมันก็หลุดหมด แล้วหลุดน่ะ คือหลุดโดยที่เราไม่รู้ว่าอยู่ไหนบ้างบนโลกใบนี้ เพราะว่ามันเล็กใช่ไหม และอันนี้มันก็ใส เดินเดินไปก็เจอตรงนู้นอันหนึ่งอันนี้ วันนี้สวยมากชอบชอบ <laughs> ได้ค่ะ เดี๋ยวจะจัดให้ทุกวันนะคะ เล็บอ่ะ แล้วเมื่อเช้าไปดูร้าน ร้านยังไม่เปิด ร้านเปิดสาย เนี่ย หนูใช้เล็บอันนี้ ซื้อ ซื้อ ซื้อสีน้ำตาลด้านมา ซื้อสีเขียวมา เนี่ย ถ้าอันเดียวอ่ะ อันเดียวอ่ะ อันละหกสิบ ถ้าซื้อ ถ้าซื้อสี่ สี่ สี่อันร้อยยี่สิบ สี่สามสิบสอง ถ้าซื้อสี่อันขายอันละสามสิบ <laughs> ก็เลยต้องซื้อมาสี่อัน <laughs> แล้วเล็บก็เหลืออันเดียว มันหลุดหมด แล้วก็กาวมันหมด กาวร้านเขายังไม่เปิด ก็เลยเหลือแค่เนี้ย เหลือแค่เนี้ย หลุดหมดเลย <laughs> ทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ เนี่ยต้องรีบพืช แปดโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวปุ้ยต้องไปอยู่เวรต่อ ปุ้ยยังม่วงม่วงด้วย ไม่มีค่ะ ไปตามหาสีม่วงมาเหมือนกัน อ่า สีม่วงที่ ที่ ที่ ที่ใส่มาก่อนมันหมดไปแล้ว ไปตามหาสีม่วงเหมือนกันไม่มีนะคะ เขาไม่ค่อยทำสีม่วงอ่ะ ต้องสั่งเขา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวสั่งน้อง สั่งแล้วแหละ แต่น้องแล้วแต่อารมณ์อ่ะ อารมณ์อาร์ตอาร์ตติ๊ดติ๊ด อยากทำก็ทำ ไม่อยากทำก็ปล่อยไปก่อนเนี่ย สั่งมาประมาณสามเดือนแล้วน้องยังไม่ทำให้เลย สีม่วงอ่ะ ทุกคนค่ะ ปุ้ยจด ปุ้ยจดมาเรื่อง เรื่อง ทุกคน อ๋อ คำว่า ไฮโดรไลซิสอะ ไฮโดรไลซิสคืออะไร ไฮโดรไลซิสคือน้ำ การใช้น้ำและแรงดันอากาศทำให้โมเลกุลของสารอาหาร โมเลกุลของถั่วทุกคน โมเลกุลของถั่ว ถั่วถั่วสี่ชนิดที่เอาไปอัดในแคปซูลเนี่ย เออทำให้โมเลกุลมันเล็กมากๆเล็กสุดๆอยู่ในรูปของกรดอะมิโนนะคะกรดอะมิโนที่เป็นเปปไทด์เปปไทด์คืออะไรเปปไทด์ก็คือโมเลกุลขนาดเล็กของโปรตีนเข้าไปอีกสวัสดีค่ะเซีย เห็นไหมคะที่เขาออกมาแบบดื่มน้ำเปปไทด์เปปทีนอะไรเงี้ยแล้วแบบโอ้ช่วยบำรุงสมองช่วยแบบให้ร่างกายสดชื่นช่วยแบบนู่นนี่นั่นปุ๊บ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  ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ล่ะค่ะนี่ล่ะค่ะเปปทีนเปปไทด์อยู่ในหนึ่งแคปซูลของเราที่ไปบำรุงสมองให้มีความสดชื่นสมองไม่เหนื่อยล้าสมองไม่อ่อนล้า เออมันจะแบบฟูฟ่องเป็นยองใยมาเลยนะจ๊ะทุกคน อ๋อทุกคนทุกคนบางคนเขาไม่เชื่อบางคนไม่เชื่อว่ากินกินโปรตีนแล้วเห็นผลไว ให้ถ้าไม่เชื่อซื้อไปลองค่ะซื้อไปลองกินสองแคปซูลกินไปปุ๊บสังเกตไหมว่าตัวเองเริ่มร้อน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 เกิดจากอะไรเกิดจากถั่วแดงถั่วแดงช่วยให้ระบบเผาผลาญเราอะมีความอบอุ่นเออร่างกายเราอบอุ่นมากขึ้นแล้วถ้าทานเยอะมันก็จะร้อนร้อนร้อนพอร้อนแล้วบวกกับการเราอะ ขับเคลื่อนไขมันขับเคลื่อนด้วยการออกกำลังกายมันก็จะไปเร่งการ burn คูณสองพอเร่งการ burn คูณสองปุ๊บนี่ไงนี่ไง พอไขมันมันกระเทือนออกไปใช่ไหมร่างกายเราก็ผอมไง ง่ายมากๆอย่าไปคิดเยอะทุกคนค่ะอย่าคิดเยอะอย่าจับผิดเลยนะคะอย่าคิดเยอะคิดเยอะแล้ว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 ไม่ผอมค่ะถ้าคิดเยอะแล้วไม่ผอมค่ะอยากผอมอย่าคิดเยอะ <laughs> ออกกำลังกายเลยปุ๊บ อืม เลิศมากๆเอาละเอาละเดี๋ยวปุ้ยเดี๋ยวปุ้ยไปอยู่เวรก่อนมันแปดโมงครึ่งกว่าแล้วเดี๋ยวปุ้ยไปอยู่เวรก่อนนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะวันนี้มาแบบพูดเล็กๆน้อยๆทิปเล็กๆน้อยๆนะคะสวัสดีค่ะ